ทุกงวดเนี่ย
อืม
จะต้องมีคนได้รางวัลที่หนึ่งนะหนึ่งล้านบาท
งั้นทุกจังหวัดจะมีคนชนะหนึ่งคนทุกครั้งเหรอคะ
ต้องมี
อ่า
นะฮะ หวยจังหวัดเนี่ยมันคือกุศโลบายในการกระตุ้นให้คนออมแต่ออมแบบสนุกสนุกพรรคประชาธิปัตย์เราเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งสิ่งที่เรียกว่ากองทุนการออมแห่งชาติกอชเมื่อสมัยคุณวิศิษฐ์เป็นนายกครั้งที่แล้วใช่ไหม
อืม ค่ะ
กองทุนการออมมันก็มีไว้ช่วยคนออมนั่นแหละ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเราก็เลยจะให้กอชเนี่ยถ้าเราเป็นรัฐบาลอีกนะ
อืม
ออกหวยใหม่ที่เราเรียกว่าหวยจังหวัดคราวนี้มันจะเป็นหวยห้าเบอร์ นะห้าเบอร์หมายความว่ามันมีแสนใบ ใช่ไหมหกเบอร์มีล้านใบห้าเบอร์มีแสนใบ
ค่ะ ค่ะ
เราจะออกให้ทุกจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยนะ จังหวัดละแสนใบ นะฟังดีๆนะจังหวัดละเท่าไหร่
แสนใบ
อ่าถูกนะจังหวัดละแสนใบ
ค่ะ
แล้วก็ทุกงวดเนี่ย
อืม
จะต้องมีคนได้รางวัลที่หนึ่งนะหนึ่งล้านบาท
งั้นทุกจังหวัดจะมีคนชนะหนึ่งคนทุกครั้งเหรอคะ
ต้องมี
อ่า
นะฮะต้องมี
จังหวัดไม่ใช่ทั่วประเทศนะหนึ่งจังหวัดต้องมีหนึ่งใบ
ทุกจังหวัดจะมีทุกทุกงวดเนี่ยจะมีเศรษฐีเงินล้านเกิดขึ้นใหม่ในประเทศไทยเนี่ยจังหวัดละหนึ่งคนรวมแล้วเจ็ดสิบเจ็ดคนทุกงวด
จังหวัดละหนึ่งคน
ถูกงวด
ขอเป็นหนึ่งในนั้น
นะ
เดือนละสองคน
แต่ว่า เวลาคุณซื้อเนี่ยคุณซื้อแผ่นอัพเป๋าตังเพราะฉะนั้นคุณจะซื้อได้ในจังหวัดของคุณเท่านั้น
อ๋
อ๋อ
นะ
อ
เพราะฉะนั้น
กรุงเทพเป็นแย่งกันนะดูเลยนะ
อันนี้ถูกต้องเพราะคนอยู่เยอะ
คนอยู่เยอะ ใช่
อ่า
นะแล้วจังหวัดไหนเนี่ยแย่งน้อยหน่อย
เอ่อ
สองพี่น้อง
จังหวัดไหนคนอืม
ระนอง ระนองเนี่ยสองแสนกว่าคนนะมีแสนใบไม่ค่อยไม่ต้องแย่งกันเท่าไหร่อาจจะมีคำถามว่าอ้าวสมมติสมมติไม่มีคนซื้อใบที่ใบที่เป็นรางวัลที่หนึ่งอ่ะใครจะได้
ค่ะ ค่ะ อืม เออถ้าถ้างวดนั้นเนี่ยไม่มีใครซื้อเจ็ดสองเลย
คำคำตอบคือ คำตอบคือ
ค่ะ
ใครซื้อเจ็ดหนึ่งหรือเจ็ดสามคือเบอร์ที่ใกล้ที่สุดก็จะได้
ค่ะ อ๋อได้ได้รางวัลที่หนึ่งเหรอะคะ
ได้รางวัลคือมันต้องมีคนได้ล้านบาท
ยังไงก็ยังไงก็ตามในงวดนั้นต้องมีคนชนะ
ยังไง ใช่ใช่ถ้า
อ๋อ
ถ้าไม่มีใครซื้อเบอร์รางวัลที่หนึ่ง
อ่ะมีคนสนใจ
นะคือจริงๆผมผมเชื่อว่าแสนหนึ่งอ่ะขายหมดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะเพราะมันเราจะขายใบละแค่ห้าสิบบาท
อันนี้กลไกคล้ายๆหวยเกษียณไหมคะ
หวยเกษียณที่เขาเสนอไปแล้วถูกกฤษฎีกาตีตกไปเนี่ยเพราะกฤษฎีกาบอกว่ากองสลากเนี่ยไม่มีอำนาจทางกฎหมายที่จะออกหวยแบบนี้ได้
อื ม
แต่กอชเนี่ยกองทุนการออมแห่งชาติเนี่ยมันตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยประชาชนออมเงินโดยเฉพาะเพราะนั้นเนี่ยเราแค่ไปปรับนิดเดียวในตัวกฎหมายกอชเนี่ยเขาก็จะสามารถออกหวยออมทรัพย์จังหวัดของเราได้
อ๋อ ซึ่งอันนี้ศึกษามาแล้วไม่ผิดไอ้ตัวกฎหมายเรื่องเอ่อกองสลาก
ใช่ มันไม่เกี่ยวกับกองสลากเลย
อ๋อ
นะมัน
ไม่ไม่ได้ขัดอะไรกันเลยอ๋อ
ไม่ได้ออกไม่ได้ออกโดยกองสลากเพราะนั้นไม่เกี่ยวกับกองสลากนะเพราะนั้นตัวกอชเนี่ย
นี่ไงคนทำเป็น
เราก็จะขายใบละห้าสิบ
ค่ะ
นะถ้าคุณได้คุณก็ได้ไปเลยล้านหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าไม่ได้เนี่ยเราจะออมสี่สิบบาทจากห้าสิบให้กับคุณในบัญชีถามว่าไอ้สิบบาทหายไปไหนนั่นคือเงินรางวัลนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยต่างกับข้อเสนอภาคอื่นเราไม่ต้องการให้ไปใช้เงินภาษีเงินงบประมาณในการจ่ายรางวัล